ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ สอง เลื่อยวงเดือนนะครับ สอง แบบ สอง สไตล์แต่หน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ นี่คือแฝดคนละฟีลนะครับ ตัวนี้นะครับคือ DCS ห้าเจ็ดศูนย์ เป็นเลื่อยวงเดือนไร้สายนะครับ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้คือ DWE ห้าหกหนึ่งห้า นี่คือเลื่อยวงเดือน เจ็ด นิ้วเหมือนกัน เป็นแบบใช้ไฟฟ้าเสียบปลั๊กนะครับ ทั้ง สอง ตัวสเปคใกล้เคียงกันมากนะครับ นั่นคือความเร็วรอบนะครับ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีเหมือนกันเลย ใบที่ให้มาก็เหมือนกันเลย คือใบ เจ็ดเศษหนึ่งส่วนสี่ นิ้ว สามสิบหก ฟันคาร์บาย เหมือนกันสเปคเดียวกัน รหัสใบเหมือนกันเป๊ะ ด้านหน้านะตัวกัดใบก็เหมือนกันนะหน้าตานะครับเป็นโลหะเหมือนกัน ตรงนี้เห็นไหมเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามารถใส่เจ้าตัวอุปกรณ์ตัวต่อกับท่อดูดฝุ่นเหมือนกัน ต่างกันเรื่องวัสดุแล้วก็สีนิดหน่อยนะอย่างตัวนี้มันจะเป็นด้าน ตัวนี้จะออกเงาเงานิดนึงตัวโลหะตรงนี้นะตัวนี้จะเป็นสีแบบสว่าง ตัวนี้จะเป็นสีเข้มอ่าแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ต่างกันนิดหน่อย อีกจุดหนึ่งนะตัวล็อกใบตัวนี้จะต้องใช้กับประแจ ซึ่งเขาแถมประแจมาให้ด้วย คือประแจตัวนี้ ส่วนเจ้านี่นะครับใช้กับประแจก็ได้นะ หรือจะใช้กับประแจตัว L หกเหลี่ยม ซึ่งเขาก็แถมมาให้เหมือนกัน อันนี้ใช้ได้แบบเดียวนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้สองแบบครับ จะเอาประแจนี้มาไขก็ได้ หรือจะเอาเป็นประแจหกเหลี่ยมตัว L มาไขตรงกลางก็ได้ ต่อมานะครับเรื่องของเพลทตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะหนาประมาณสักสี่มิล ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับหนาประมาณสักสองมิล ก็แข็งแรงเหมือนกัน เอาไปแบบคร่าวๆเร็วๆนะภายนอกก่อนนะครับเอาหันมาด้านหน้านะครับด้านหน้าของเจ้าตัวนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับหนาประมาณสักหกเจ็ดมิลเลย สามารถปรับองศาได้ถึงห้าสิบเจ็ดองศา วิธีการก็คือผลักตัวนี้แล้วก็ปรับห้าสิบเจ็ดองศา ตัวนี้เป็นเหล็กพับเป็นเหล็กตัวมันเองเนี่ยพับขึ้นมานะครับแล้วก็ทำสันเพื่อกันที่มันพับไปพับมานะครับตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรง ปรับได้สูงสุดสี่สิบห้าองศาใช้วิธีการบิดตัวลูกบิดตรงนี้นะครับ มีคลิปจับเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้พิเศษหน่อยด้านบนเขาจะมีที่แขวนหรือว่าที่หิ้วนะครับตัวนี้ อ่ามาด้านข้างนี้อันนี้จะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าตัวไร้สายเนี่ยเขาจะเป็นมอเตอร์ brushless ไร้แปรงถ่านประหยัดพลังงานเพราะมันต้องใช้กับตัวแบตเตอรี่ แล้วก็มีความแรงพอสมควร ตูดจะสั้นกว่าเขาเห็นไหมตูดจะสั้นกว่าเขานะครับเลยเพจวันนี้เดียวนี่คือข้อได้เปรียบ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนกับเลื่อยวงเดือนมีสายทั่วไปก็คือเป็นมอเตอร์ธรรมดามีแปรงถ่านมีที่เปลี่ยนแปรงถ่านให้นะครับแล้วก็ตูดเขาเนี่ยก็จะยาวมาเลยเพจพอสมควรนะครับถ้าเกิดเทียบสองตัวนี้นะครับจะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งในการตัดงานมันอาจจะต้องเผื่อพื้นที่ของตูดให้มันผ่านได้นะครับนะด้านหลังตัวนี้นะเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับด้านตัวนี้ก็เป็นที่เก็บเจ้าตัวประแจ L ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวปรับขึ้นลงของใบนะครับตัวนี้จะอยู่ด้านข้างแบบนี้คลายล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นลงนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับมันไม่มีแบตเตอรี่ขวางมันก็ไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือ คลายล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็เอาขึ้นลงได้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยก็ง่ายเหมือนกันนะครับ ความหนาความกว้างของตัวเพจพอๆกันหมดนะความกว้างเนี่ยก็เป็นเรื่องเดินเจ็ดนิ้วนะครับไซส์ค่อนข้างจะมาตรฐานทั้งคู่อ่ะนี่คือลักษณะภายนอกนะถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพของวัสดุเนี่ยก็ชัดเลยว่าเจ้าตัวไร้สายเนี่ยวัสดุที่ใช้เนี่ยจะดีกว่าเพราะว่าราคาเขาแพงกว่าไม่ว่าจะเป็นเพลทที่เป็นอลูมิเนียมนะครับหนึ่งตัดเรื่องสนิมออกไปได้เลยนะครับแล้วก็ความสวยงามนะสวยกว่านะครับความหนามากกว่าวัสดุต่างๆนะอย่างเช่นตัวกริปตัวพลาสติกที่ใช้นะครับตัวยางที่ใช้ นะครับจะเป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูงกว่านะระดับหนึ่งนะครับตามราคาว่าง่ายๆนะครับแต่ถามว่าเจ้าตัวนี้ขี้เหร่ไหมไม่นะครับถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆตัวนี้ก็ถือว่าใช้วัสดุได้ดีพอสมควรเลยไม่ได้น้อยหน้าใครนะครับแล้วก็ไม่ได้ขี้เหร่กว่าใครแน่นอนเรื่องความแรงเดี๋ยวผมจะให้คุณดูภาพทดสอบของทั้งสองตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยให้ประสิทธิภาพของการทำงานเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆแต่มันอาจจะมีส่วนตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยที่มันบอกเป็นภาพไม่ได้มันต้องบอกเป็นความรู้สึกอย่างเช่นนะเจ้าตัวห้าเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับเวลาเราตัดไม้แผ่นใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่มันแสดงออกมาได้ดีที่สุดเวลาตัดไม้แผ่นใหญ่ก็คือมันไม่มีสายไฟเกะกะมันไม่ต้องวุ่นวายกับการแคลมชิ้นงานมันไม่ต้องเผื่อการแคลมมากเพราะว่าด้วยความที่ตูดมันสั้นนะครับมันจะตัดฝั่งนี้ก็ได้ตัดฝั่งนี้ก็ได้นะครับมันสามารถยืดหยุ่นได้พอสมควรในเรื่องของการใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ในการตัดไม้แผ่นใหญ่นะพูดถึงไม้แผ่นใหญ่ที่มันจะต้องการมีการแคมมีการยึดอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้จะสะดวกกว่าพอสมควรเลยส่วนเจ้าตัวตัวแบบมีสายสิ่งที่ผมรู้สึกได้นั่นคือความเบาในการตัดเวลาผมตัดไม้ท่อนนะครับมันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เป็นไม้ยางพาราทั้งสองตัวนี้ผมตัดเหมือนกันตัวที่เป็นไม้ยางพาราเนี่ยผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับตัดง่ายกว่าอันนี้เป็นความรู้สึกนะครับแต่ถ้าเกิดคุณดูในภาพเนี่ยมันอาจจะวิ่งเท่ากันตัดเหมือนกันนะครับตัวนี้จะให้ความรู้สึกลื่นกว่าตัดง่ายกว่าอาจจะด้วยความที่มันเป็นไฟฟ้ากำลังกำลังมันก็จะเต็มที่นะครับเต็มเหนียวแต่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับแบตด้วยตัวนี้ผมใช้แค่แบตสี่แอมป์ถ้าผมเปลี่ยนเป็นแบตห้าแอมป์หรือใช้กับตัวเฟกโวลต์กำลังมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยความดุดันก็จะเพิ่มขึ้นก็อาจจะได้ feeling คล้ายๆกันแต่ถ้าเทียบกับแบบเนี้ยนะใช้แบตทั่วไปอย่างคนที่ซื้อไปมีแบตสี่แอมป์ห้าแอมป์นะอาจจะได้ feeling นี้นะครับแต่ถามว่าตัดดีไหมคือตัดดีทั้งคู่นะครับแต่ถ้าเทียบนะนี่คือการเทียบกันสองตัวนี้เท่านั้นเองแต่ถ้าตัดสองมือเนี่ยสองตัวเนี่ยเท่ากันเพราะว่ามันมีแรงในการส่งในการจับยึดเนี่ยคล้ายๆกันสำหรับคนที่มีงบประมาณ นะไม่เยอะมากนะอยู่ที่ประมาณ สามพัน กลางๆ ผมแนะนำตัวนี้เลย สายที่เขาให้มาเนี่ยมันยาวเกิน สอง เมตรอยู่แล้ว มันไปตัดไม้แผ่นใหญ่อะพวกไม้อัดยาว สอง เมตรเนี่ยตัดสบายๆ ส่วนเจ้าตัวนี้นะให้ความสะดวกสบายแล้วก็ feeling เนี่ยเหมือนกับเครื่องตัดเลื่อยวงเดือนไฟฟ้าเลยนะครับนี่คือไร้สายนะครับซึ่งจริงๆไร้สายเนี่ยมันจะต้อง drop กว่านิดนึงแต่นี่คือความใกล้เคียงนี่คือใกล้กันมากๆ ถ้าใช้แบตตัวแรงนะตัว Flex Volt นี่คือผมว่าพอๆกันเลย แต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงกว่าตัวนี้จะอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่า ห้าพัน กลางๆ อันนี้ก็คือแล้วแต่ทุกคนจะเลือกเลยเชียร์ทั้งคู่นะสำหรับคนที่อยากได้ไร้สาย หรือมีแบตเตอรี่ของ DEWALT อยู่แล้ว ผมเชียร์ตัวนี้นะแต่ถ้าใครยังไม่มีแบตเตอรี่ DEWALT นะครับไม่อยากลงทุนหนักผมเชียร์ตัวนี้นะครับตัวนี้เหมาะมากๆนะสำหรับการที่เอาไปเริ่มต้นนะครับในการใช้งานก่อนไปนะครับผมมีบทสรุปให้ชัดเจนเข้าไปอีก นี่คือไม้ โอ เอส บี อันนี้ผมขอยกเฉพาะตัวไม้ โอ เอส บี นะผมไม่รู้ว่ากับไม้ตัวอื่นเป็นหรือเปล่านะครับแต่ไม้ โอ เอส บี เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่พิสูจน์ได้ค่อนข้างชัดในเรื่องของตัวขุยไม้เวลาเราตัดนะครับนี่คือรอยตัดที่ออกมาจากตัว ห้าเจ็ดศูนย์ นี่คือขอบไม้เห็นไหมจะเป็นเก่าๆแบบนี้นี่คือรอยตัด นะครับแล้วผมไม่ได้ไปขัดอะไรมาเลยนะครับนี่คือออกมาแบบว่าไม่มีแบบแทบจะไม่มีขุยเลยเรียบกริบไม่มีขุยไม่มีอะไรเลยนะครับน้อยมากๆกับเทียบอีกตัวหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าตัวนี้ เห็นด้านนี้ไหมครับโอ้โหเรียบกริบเหมือนกันเห็นไหมครับเรียบกริบเหมือนกันแต่พลิกมาอีกด้านหนึ่ง มีขุย เห็นไหมครับมีขุย เนี่ยคือความแตกต่างซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรนะจะบอกเป็นที่ไม้ก็ไม่น่าใช่เพราะมันไม้แผ่นเดียวกันเลยนี่คือปกตินะเวลาเราตัดไม้เนี่ยนี่คือปกติมากๆคือด้านหนึ่งจะเรียบส่วนด้านหนึ่งเนี่ยใบคือฝั่งที่ใบมันตุ้ยขึ้นใช่ไหมครับไม้ตรงนี้มันก็จะเปิดขึ้นมานะครับนี่เป็นปกติเนี่ยแล้วนี่คือตัวไฟฟ้ามันก็จะมีขุยนิดนึงนะแต่ถามว่าเยอะไหมนี่ถือว่าน้อยนะครับสำหรับตัว โอ เอส บี นะถ้าใบไม่ดีอ่ะมันเปิดกว่านี้เยอะนะครับเปิดบางทีเปิดเป็นแผ่นเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่านี่คือความแตกต่างที่ผมเอามาเสนอให้ดูแต่ถามว่ามีผลต่อไม้อื่นๆไหมคือถ้าเป็นไม้เป็นไม้จริงไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่าไม้จริงเนี่ยเนื้อมันมันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้วนะครับนะนี่คือความแตกต่างนะครับแต่อย่าลืมว่าตัวนี้ สามพัน ตัวนี้ ห้าพัน นะครับต่างกัน สองพัน เลยนะครับแล้วก็จุดสังเกตมีอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเองนะที่ผมพอจะบอกได้อ่ะอันนี้คือไม้ที่ใช้ตัวนี้ตัดนี่คือไม้จริงเนี่ยพอตัดไม้จริงแล้วมันก็โอเคนะเห็นไหมครับไม่มีขุยไม่มีอะไรนะครับขุยตรงนี้ก็ปกตินะตัวนี้ก็เป็นนะครับไอ้ที่ตุ้ยออกมาด้านข้างนี้ปกตินะแต่บนล่างเห็นไหมครับน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้จริงเนี่ยไม่มีปัญหาสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคก็วันนี้เอามาเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันเดี๋ยวลิงก์ทั้งสองตัวนี้ที่ผมจะลงไว้ที่ใต้คลิปนะครับลองไปหาซื้อดูได้นะครับสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ดีทั้งคู่จริงนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย